ซื้อเครื่องมาไม่ถึงปีน้ำเข้าเครื่องซะแล้ว พังไหมเนี่ย ตัวจิ๋วแค่นี้เนี่ยนะจะไปถ่ายเทียบกับรุ่นพี่ได้ iPhone SE 2020 เนี่ยเป็น iPhone แห่งยุค COVID-19 เลยทีเดียว หัวชาร์จใหม่มาชาร์จกับ iPhone แบตเสื่อมเร็วมาก เกิดมาเป็นคู่ของ iPhone SE อย่างแท้จริง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในคลิปนี้รีวิว iPhone SE 2020 จากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง 1 ปี ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่ช่อง Minenine Life นะฮะ ซึ่งในวันนี้ฮะเราก็จะมารีวิวการใช้งาน iPhone SE นะฮะ จากที่เคยสัญญากันในคลิปที่แล้วนะฮะว่าเดี๋ยว 1 เดือนจะมาทำรีวิวนะ จนทุกวันนี้นะฮะเวลานะครับได้ผ่านไปประมาณ 1 ปีแล้วนะฮะ ก็เพิ่งจะมาทำรีวิวนั่นเองนะฮะ ก็เนื่องจากว่าก็รวมประสบการณ์การใช้งาน 1 ปีว่าเจออะไรมาบ้างนะฮะแบบครบๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราขอเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการถ่ายวิดีโอก่อนเลยแล้วกัน เนื่องจากว่าช่อง Minenine Life เนี่ยนะฮะจะใช้มือถือเนี่ยนะฮะในการถ่ายคลิปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เรียกได้ว่าเวลาถ่ายคลิปอะไรเนี่ยนะฮะถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยนะฮะก็จะใช้มือถือถ่ายตลอดเลยนะฮะ ดังนั้นแล้วนะเดี๋ยวเราขอเริ่มที่ประเด็นของกล้องก่อนเลยนะฮะ คือในส่วนของกล้องเนี่ยนะฮะตัวของ iPhone SE 2020 เนี่ยนะฮะสามารถถ่ายได้ 4K 60 เฟรมฮะแล้วก็มีกันสั่นภายในตัวด้วยนะฮะก็เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมนึกสภาพไม่ออกนะฮะว่าเวลาถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนะ คลิปนะฮะที่เราได้ทำการใช้ iPhone SE 2020 เนี่ยนะฮะถ่ายทั้งทริปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่อง Minenine Life นี้นะฮะเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าณเวลาที่อัดคลิปณเวลาที่ลงคลิปเนี่ยนะฮะจะมีสปอตโฆษณาไปหรือยังนะฮะเอาเป็นว่าถ้ามีแล้วนะฮะคลิปนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาตอนนี้เลยนะฮะอ่ะ ถ้ามีนะก็ไปดูกันเลยนะฮะว่า ตัวอย่างนะฮะคลิป ที่เราไปเที่ยวเนี่ยนะฮะแล้วดูตัวอย่างของคุณภาพจาก iPhone SE 2020 นะฮะเพื่อประกอบการตัดสินใจนั่นเอง ในส่วนของการ Quick Take เนี่ยนะฮะค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวเผื่อบางทีว่าแบบเรานะฮะต้องการจะรีบถ่ายอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถที่จะกดปุ่มชัตเตอร์ค้างเอาไว้แล้วก็ลากไปทางขวานะฮะแค่นี้นะฮะก็สามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะฮะโดยอันนี้นะเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะ Exclusive มากเลยนะฮะก็คือมีเฉพาะใน iPhone SE 2020 นะฮะแล้วก็ iPhone 11 ขึ้นไปนะฮะก็มี 11 กับ 12 นั่นเองนะฮะณปัจจุบันนี้เนาะ อากาศก็ค่อนข้างจะ Exclusive กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ได้ใช้งานมาแล้วนะฮะส่วนเรื่องของการถ่ายภาพอะไรอย่างนี้นะคือเวลาถ่ายภาพปกตินะเป็นโหมด photo นะฮะก็จะมีแต่คนชมฮะว่าเอ้ยทำไมกล้องสวยจังนี่ iPhone รุ่นอะไรอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีแต่คนถามนะฮะว่ากล้องทำไมสวยจังใช้อะไรถ่ายอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะบางคนอาจจะไม่ชอบสีสันของ iPhone นะฮะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะแต่ว่าโดยในสภาพแวดล้อมชีวิตจริงที่เจอมานะฮะก็จะมีแต่คนทักนั่นเองนะฮะแต่ถ้าโดยรวมแล้วนะก็ถือว่าถ่ายออกมาได้คุณภาพดีคือมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะก็คุณภาพก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ คนที่ชอบถ่ายรูปตัวเองเนี่ยนะฮะก็อาจจะสนใจในตัวของ iPhone SE 2020 นะเนื่องจากว่าราคาค่อนข้างจะเบาแหละมั้งนะฮะแถมยังถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะแถมยังมีฟิลเตอร์เขาเรียกว่าฟิลเตอร์หรือเปล่าเขาเรียกว่าแสงอะไรประมาณนี้ถึง 6 แบบนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะมีถึง 6 แบบด้วยกันเลยนะฮะถือว่ามีตัวเลือกให้เล่นเยอะมากนะฮะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone SE รุ่นก่อนนะฮะก็คือในปี 2016 เนี่ยนะฮะจะไม่มีตัวฟีเจอร์พวกนี้นะฮะ แล้วก็ การถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยนะฮะจะถ่ายได้เฉพาะกับคนเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นสิ่งของหรือจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถถ่ายได้นะฮะอย่างเช่นว่าแบบจะถ่าย แก้วน้ำอะไรอย่างนี้นะฮะถ่ายให้มันหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างนี้ทำไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นคนนะฮะถึงจะทำได้เท่านั้นนะฮะซึ่งถ้าใครอยากได้ฟีเจอร์เหล่านี้นะฮะก็อาจจะต้องมองใน iPhone ที่สูงกว่านะฮะถ้าเป็นสายแบบใช้เกี่ยวกับอะไรประมาณนี้นะฮะ เรื่องกล้องเนี่ยนะฮะเอาพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเรามาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่า เนื่องจากว่าหลายๆคนที่ซื้อไปเนี่ยก็เพื่อเอาไปทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะก็อยากรู้กันว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะมันจะอยู่ได้ยาวนานสักแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะต้องเวลาออกข้างนอกบ้านอะไรอย่างนี้ต้องพกสายชาร์จไหมนะฮะก็คำตอบเนี่ยนะฮะก็คือจากใช้งานจริงมาเลยนะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าสมมติเอาไปใช้งานข้างนอกนะฮะแบบ เหมือนไปทำงาน 8 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะฮะ ชาร์จแบตนะฮะอันนี้คือเฉพาะในช่วงของ 8 ชั่วโมงนี้นะฮะชาร์จแบตทั้งหมด 1 รอบด้วยกันฮะก็คือตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะจนไปถึงประมาณเที่ยงก็ แบตก็เริ่มที่จะหมดแล้วนะฮะก็ชาร์จไป 1 รอบฮะแล้วจากนั้นก็ใช้จนถึงเย็นกลับมาถึงที่บ้านนะฮะแบตก็ที่เริ่มที่จะเริ่มหมดอีกแล้วนะฮะก็ชาร์จแบตไปอีกนะฮะแล้วก็ใช้ตอนกลางคืนไปอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเราจะนับแค่เวลาทำงานนะฮะเวลาประมาณ 8 ชั่วโมงเนี่ยฮะชาร์จประมาณ 1 รอบเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ ในส่วนของการชาร์จนะฮะอันนี้แนะนำนะฮะเนื่องจากว่าเราก็เคยทำคลิปรีวิวตัวของแท่นชาร์จไปถูกไหมถ้าคุณผู้ชมจำได้นะฮะ ถ้าจำไม่ได้นะกดไปดูตัว i ด้านขวาบนนะ คือจะบอกอย่างงี้ฮะว่าความลงตัวนะฮะของตัวของ iPhone SE 2020 นะฮะกับตัวแท่นชาร์จตัวนั้นเนี่ยมันเป็นคู่กันมากเลยนะฮะเคมีมันเข้ากันมากเลยถามว่าทำไมนะฮะเนื่องจากว่า ตัวของ iPhone SE เนี่ยนะก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กกว่ามือถือปัจจุบันทั่วไปนะฮะเนื่องจากว่ามือถือปัจจุบันจอมันก็ใหญ่แล้วก็เครื่องก็ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะแต่ว่าตัวนี้จะตัวจอค่อนข้างเล็กหน่อยนะฮะ คือตัวนี้ฮะมันฟิตพอดีเลยนะฮะคือเรียกได้ว่าส่วนสูงเนี่ยนะฮะมันเสมอแทบจะเสมอกันกับตัวแท่นชาร์จเลยนะฮะบอกเลยว่าเวลาพกไปไหนมาไหนนะครับมันก็แค่เหมือนกับการเอามาชาร์จนะก็แค่กดปุ่มสวิตช์ด้านหลังใช่ไหมแล้วจากนั้นก็เอามือถือแปะชาร์จฮะแค่นี้ฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็วางทิ้งไว้ได้เลยนะฮะหรือว่าจะตั้งดูมือดูอะไรอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปเนาะคือเรียกได้ว่าคือมันแค่หนาขึ้นนิดนึงอ่ะเวลาเอามาประกอบกันนะฮะมันจะหนาขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะมันก็ไม่นิดเดียวมันก็เยอะอยู่พอสมควรนะหนาขึ้นประมาณ2กว่าๆถึง3เท่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็หนาขึ้นประมาณ2เท่าแค่นี้เองนะแต่ว่า สายเสยอะไรนะฮะไม่ต้องใช้เลยนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นแท่นชาร์จแบบ wireless ไงนะฮะสามารถที่จะแบบ กดเปิดนะฮะจิ้มสวิตช์แล้วก็เอามือถือแปะเอาไว้ฮะทิ้งไว้เป็นชั่วโมงนะฮะรอให้มันชาร์จเสร็จอะไรอย่างนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะฟิตลงตัวกันเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นคู่กันมากเลยนะฮะบอกเลยว่าใครที่ซื้อ iPhone SE 2020 ไปนะฮะแล้วอยากได้ power bank ดีๆเนี่ยนะฮะไม่ต้องใช้สายชาร์จอะไรอย่างนี้นะฮะแนะนำตัวรุ่นที่เราเคยรีวิวไปมากๆเลยนะฮะใช้ได้กันได้ดีมากๆจริงๆนะฮะแค่แปะเข้าไปนะฮะก็ วางทิ้งไว้นะฮะมันก็ชาร์จเต็มเลยแถมฟิตกันพอดีด้วยนะฮะไม่มีอันไหนใหญ่เกินแล้วก็ไม่มีอันไหนเล็กเกินเดี๋ยวขอเสริมเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่อีกนิดนึงนะฮะในส่วนของการชาร์จแบบมีสายฮะ เราต้องเล่าอย่างนี้ก่อนฮะว่าก่อนงาน iPhone 12 เปิดตัวมาเนี่ยกล่อง iPhone จะหนาฮะแล้วจะให้หัวชาร์จ 5 วัตต์กับตัวสายชาร์จ USB-A to Lightning ฮะ แล้วก็หลังจากที่ iPhone 12 เปิดตัวมาฮะกล่องมันก็จะถูก ตัดของออกไปนะฮะแล้วก็จะ บางลงนะฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะเราขอเรียกกล่องเหล่านี้นะฮะว่ากล่องหนากับกล่องบางแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายซึ่งกล่องบางปัจจุบันนี้ก็คือขายอยู่แต่กล่องหนาเนี่ยไม่ขายแล้วนะฮะ อธิบายกันอย่างนี้เนาะส่วนของกล่องหนาฮะก็คือตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นยังไม่มีหัวชาร์จ20 วัตต์ฮะแล้วเขารองรับนะฮะบอกว่า ชาร์จ18 วัตต์ฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะเรานะฮะหลังจากที่ iPhone 12 เปิดตัวมาฮะหัวชาร์จ 20 วัตต์ก็เปิดตัวมาด้วยเราก็เลยเอามาใช้หัวชาร์จ 20 วัตต์คือหัวชาร์จ 20 วัตต์นี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะฮะเอามาจากตัวกล่องของ iPad เดี๋ยวคลิปก็ค่อยตามมาทีหลังแล้วกันนะฮะ เอามาชาร์จ 20 วัตต์กับ iPhone ฮะมันก็คือก็เร็วดีนะแต่ปรากฏว่าเราค้นพบมาในประมาณไม่ถึงสัปดาห์ฮะว่าแบตสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะหายไปประมาณ5กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะประมาณ 5% เลยนะฮะหายไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะฮะงงเลยทีเดียวนะฮะหลังจากนั้นฮะคือช่วงนั้นมันก็ 20 วัตต์เพิ่งออกมาใหม่แล้ว 18 วัตต์ก็ยังคงค้างสต็อกอยู่ตามตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็เลยไป ซื้อมาฮะ ปรากฏเอามาใช้ฮะ สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยก็ลดตามปกติเหมือนใช้ 5 วัตต์เลยก็คือประมาณ 3 เดือนลดไปทีหนึ่งลดไป 1% นะฮะถ้าชาร์จแบบถูกหลักเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังทีหลังนะฮะ ก็ 3 เดือนลดทีหนึ่งลดเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะฮะก็งงเลยนะฮะก็คือว่าของเราเนี่ยก็เป็นรุ่นที่ เป็นกล่องหนาฮะก่อนที่หัวชาร์จ 20 วัตต์จะออกมานะฮะดังนั้นแล้วมันก็น่าจะยังไม่รองรับความเร็วที่เกิน 18 วัตต์นะฮะ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะที่มันเขียนว่ารองรับ 20 วัตต์เนี่ยนะก็น่าจะรองรับ 20 วัตต์จริงๆนะฮะถ้าเอา 20 วัตต์มาชาร์จในปัจจุบันหมายถึงซื้อเครื่องใหม่ใน รุ่นกล่องบางเนี่ยนะฮะ ตัวของ 20 วัตต์มาชาร์จกับ iPhone เนี่ยก็น่าจะปกติดีไม่น่าจะลดลงอย่างรวดเร็วเหมือนตัวของกล่องหนานะฮะก็คือมันก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็อาจจะรองรับเทคโนโลยีใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่นะฮะอันนี้เราขอเสริมทริคการดูแลรักษาสุขภาพแบตเตอรี่ของเราให้อยู่กับเราไปนานๆฮะ อย่างแรกนะฮะขั้นตอนแรกเลยนะฮะไม่ใช่ขั้นตอนนะฮะเป็นวิธีนะฮะก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยนะฮะก็คืออย่านะฮะอย่าเลยนะฮะจำนะฮะอย่าให้แบตเนี่ยเกิน 80% ฮะคือถามว่าเกินได้ไหมเกินได้เลยฮะแต่ก็นานๆทีก็พอนะฮะอย่าแบบเกินทุกวันอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็อย่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะอย่าให้แบตต่ำกว่า 40% ฮะคือถามว่าต่ำได้ไหมต่ำได้แบบไปถึง 0% เลยก็คือทำได้ฮะแต่ว่าทำให้น้อยนะฮะก็คือประมาณปีละครั้งเนี่ยนะฮะก็ยังโอเคนะฮะคอคุยกันได้นะฮะแบตก็ นะฮะก็คือจะรักษาสุขภาพแบตได้อยู่นะฮะก็คือห้ามต่ำกว่า 40 แล้วก็ห้ามสูงเกิน 80 ก็คือเวลาชาร์จเนี่ยต้องระยะรักษานะฮะแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในช่วงของ 40-80% นะฮะแล้ว3 เดือนนะฮะทุกๆ 3 เดือนนะครับแบตเตอรี่นะฮะสุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยจะลดไป 1% เท่านั้นเองนะฮะเมื่อเทียบกับการใช้งานแบบหนักหน่วงแบบเกิน100นะฮะแล้วก็โอ้ต่ำกว่า0อีกนะอะไรอย่างนี้นะก็แบตเตอรี่สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะฮะตามสภาพการใช้งานอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นทริคและเทคนิคนะฮะมาบอกคุณผู้ชมนะฮะ ส่วนนะฮะ อันนี้เป็นอีก trick หนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยก็คือถ้าสมมติใครที่จะบอกว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงไม่ได้เปิดมือถือตลอดเวลานะ เพื่อมาดูว่าแบตเกิน 80 หรือต่ำกว่า 40 หรือยังนะฮะ มีแอปหนึ่งฮะแนะนำให้ใช้นะฮะ ย้ำก่อนนะฮะคลิปนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆ แล้วก็แอปนี้ไม่ได้เป็นแอปที่เสียตังค์แล้วก็ไม่ได้ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ แต่เป็นแอปที่ติดมากับเครื่องเลยนะฮะ นั่นก็คือแอป Shortcuts นั่นเองนะฮะของ Apple ฮะ ตัวแอปนี้นะฮะสามารถที่จะเข้าไปในหน้าของ อัตโนมัตินะฮะ อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ add เข้าไปได้ฮะ add แล้วก็กดตั้งค่าอะไรอย่างนี้นะ ก็คือตั้งค่าว่าถ้าสมมติแบตเกิน 80% นะฮะ ก็คือ above 81 above 80% อะไรอย่างนี้นะ ก็คือเอาไป customize เองได้นะฮะ above 80% นะฮะ ก็ให้ส่งแจ้งเตือนมาว่าอ้าว ถอดสายชาร์จออกเดี๋ยวนี้นะ อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือถ้าแบตต่ำกว่า 40% อ้าวเสียบสายชาร์จเดี๋ยวนี้ชาร์จแบต now อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นการใช้งานให้มันคุ้มค่าด้วยนะฮะไอแอปนี้นะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนฮะก็ใช้บ้างแล้วก็ไม่ใช้บ้างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้กันนะฮะ คือมันใหม่แล้วนะ คือมันยุคใหม่ยุคไหนแล้วนะฮะ ก็ต้องมีการ automatic กันบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะลองเอาวิธีนี้นะไปใช้แล้วก็มันก็จะแจ้งเตือนฮะว่าถึงเวลาชาร์จไม่ถึงเวลาถึงเวลาถอดออกแล้วอะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้รักษาสุขภาพแบตเตอรี่ของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเอง อันนี้ก็เป็น trick แล้วก็เทคนิคมาบอกคุณผู้ชมนะฮะ และในส่วนของคนที่ชอบดูหนังบันเทิงอะไรอย่างนี้ดูคลิป YouTube อะไรอย่างนี้นะฮะ บอกเลยว่าตัว iPhone SE 2020 เนี่ยนะฮะรองรับสเตอริโอด้วยนะฮะ โดยตัวแรกฮะลำโพงตัวแรกนะฮะ จะอยู่ที่ตรงที่เราคุยโทรศัพท์กันนะฮะ แล้วตัวที่ 2 ก็จะอยู่ด้านล่างนะฮะปกติเลยคือมันเป็นลำโพงสเตอริโอนะฮะคุณผู้ชม ก็คือเวลาเราดูหนังอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงออกมาทั้ง 2 ด้านเลยนะ ให้มิติด้วยนะฮะก็ลองใช้มาจริงแล้วนะฮะก็ ค่อนข้างที่จะให้เสียงที่มีมิติที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ในส่วนของการเล่นเกมถ้าบอกว่าไม่เล่นเกมเลยมันก็ไม่น่าใช่นะฮะเนื่องจากว่าตอนคลิปแกะกล่องไปนะก็มีเกม <laughs> ก็มีเกมโผล่มาแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะคือจริงๆก็เล่นเกมฮะแล้วก็พบปัญหาอยู่ อย่างเดียวนะฮะอันนี้ฟังไว้เลยนะฮะสำหรับใครที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะคือจริงๆแล้วถามว่าใช้ปัญหาร้ายแรงอะไรไหมไม่มีวิธีแก้ขนาดนั้นเลยไหมก็ไม่เชิงนะฮะเนื่องจากว่า สาเหตุเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันฮะแต่เนื่องจากว่าเรานะฮะคือถ้าสังเกตดูนะฮะ เรานะฮะเคยกดเข้าไปนะฮะที่เกมคุกกี้รันฮะแล้วก็เกมเศรษฐีนะฮะมีอยู่2เกมนี้นะฮะแต่ว่าระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้นะฮะมันค่อนข้างจะห่างกัน หลายเดือนพอสมควรนะฮะคือครั้งแรกฮะเล่นคุกกี้รันอยู่ดีฮะเข้ามาปุ๊บนะฮะกำลังมันก็เปิดหน้าล็อบบี้ฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค้างฮะ ค้างแบบไม่มีอะไรมากั้นนะฮะค้างแบบไม่มีอะไรมากั้นจริงๆนะฮะเนื่องจากว่ากดอะไรก็ไม่ได้นะฮะกดปุ่ม home มันก็ไม่ถอยหลังนะฮะกดปิดหน้าจอมันก็ไม่ปิดฮะคุณผู้ชมอ้าวละสิทีนี้นะฮะเราก็เลยได้ทำการหาข้อมูลฮะกำลังหาข้อมูลอยู่ว่าทำอย่างนี้วิธีแก้ยังไงปรากฏ search เสร็จปุ๊บมัน กลับมาเป็นปกติเรียบร้อยเลยนะฮะอ้าวแล้วจะ search ข้อมูลหาเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็ เก็บเอาไว้เป็นความรู้ไงฮะก็ค้นพบมานะฮะว่าวิธี hard reset อะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ รอบที่2ฮะห่างกันหลายเดือนอยู่แต่เป็นเกมเศรษฐีฮะ กดเข้าเกมปุ๊บนะฮะ ค้างเลย นะฮะ ค้างเลยงงนะฮะแล้วทีนี้เราก็เลยทำการ hard reset เหมือนที่เราเคยได้หาข้อมูลกันไปเมื่อรอบแรกที่เจอนะฮะก็แก้ไขได้สำเร็จฮะ เครื่องก็ reset นะฮะ restart ใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ reset แบบข้อมูลหายนะหมายถึง restart เครื่องแบบปิดแล้วเปิดใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเรานะฮะก็ได้สังเกตว่าตัวของไอตัวแอปที่ทำงานอยู่ข้างหลังอะไอแอปที่เราใช้งานไปแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะแบบไอแอปที่ถูกใช้งานไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ memory อะไรอย่างนี้นะฮะก็ พบว่า เยอะมากนะฮะ แล้วไอตัวปัญหาที่เกมค้างเนี่ยนะเครื่องค้างอะไรอย่างนี้นะฮะคือพบแค่เฉพาะ2เกมนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของแอปโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยคือแอปทุกแอปอะไม่มีปัญหาเลยมีแค่เฉพาะเกมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนื่องจากว่าเกมอาจจะใช้ทรัพยากรเครื่องสูงแล้วเครื่องก็มีทรัพยากรที่กำลังถูกใช้อยู่สูงอยู่แล้วมันก็เลยเกิด อันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะ overload อะไรอย่างงี้นะฮะเกิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบ overload อะไรอย่างนี้นะฮะมันก็เลย ค้างนั่นเองนะฮะก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะฮะส่วนวิธี hard reset ฮะเดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันนะฮะ ขั้นตอนที่1ฮะกดเพิ่มเสียงก่อนฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะให้กดลดเสียงตามฮะขั้นตอนที่2นะฮะก็แค่กดปุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดปิดอะฮะ ที่ปุ่มด้านข้างเครื่องอะนะกดค้างไว้ฮะแล้วมันจะขึ้นหน้าจอคือถ้าสมมุติว่าเครื่องปกติดีนะมันจะขึ้นหน้าจอว่า slide to turn off ไม่ต้องทำอะไรฮะกดค้างไว้อย่างนั้นแหละนะฮะค้างไว้นะฮะแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวยังไม่รีเซ็ตสักทีอ่ะปล่อยเลยนะอย่าเพิ่งปล่อยฮะ กดค้างไปเรื่อยๆก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจากนั้นมันก็จะรีเซ็ตเองนะฮะคือย้ำนะฮะว่าต้องกดเพิ่มเสียงและลดเสียงตามกันเลยทันทีเลยนะฮะกดปุ๊บกดเพิ่มเสียงปุ๊บกดลดเสียงตามทันทีนะฮะหลังจากนั้นนะก็รีบกดปุ่มเขาเรียกว่าเปิดปิดเครื่องนะฮะทันทีเลยนะฮะหลังจากนั้นก็รอไปสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็จะ hard reset เองนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหานะฮะ ในส่วนของการกันน้ำกันฝุ่นฮะคือเรียกได้ว่ามันเป็นมาตรฐานแบบสากลแล้วอะไรอย่างนี้นะก็คือมือถือแทบทุกเครื่องอะนะฮะต้องควรจะมีอะนะแต่ก็ถามว่ามีอยู่ที่ไม่มีอยู่ไหมก็น่าจะมีอยู่เหมือนกันนะฮะในท้องตลาดก็มีเยอะแยะไปแหละมั้งนะก็คือว่าในส่วนของการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยก็คือ IP67 ฮะ เป็นระดับเดียวกับ iPhone 7 อะนะฮะแล้วก็เวลาคือ ถ้าน้ำเข้าเครื่องเนี่ยนะฮะก็คือประกันหลุด ฮะ คุณฟังไม่ผิดฮะประกันหลุดฮะ แล้วเรานะฮะในคลิปที่โฆษณาไปเมื่อกี้นะฮะมีฉากที่ถ่ายน้ำทะเลฮะแล้วมันมีจังหวะหนึ่งฮะคือเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะมันมีจังหวะหนึ่งฮะ น้ำทะเลฮะมัน โดนเข้าตัวเครื่องไปนะฮะนั่นแหละฮะคุณฟังไม่ผิดฮะน้ำมันเข้าตัวเครื่องไปฮะมันเข้าทางตัวสายพอร์ตชาร์จนะฮะแล้วก็ที่มันมีลำโพงข้างๆนะฮะ ตอนแรกที่เห็นนะฮะตกใจเลยนะฮะกลัวว่าเครื่องจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะก็ตอนนั้นนะฮะคือลงน้ำทะเลฮะแล้วมันยังมีแบบครึ่งตัวบนคือยังไม่ได้ลงน้ำแบบทั้งตัวนะฮะคือเสื้อข้างบนก็ยังแห้งอยู่อะไรอย่างงี้ก็รีบเอามาเคาะเคาะเคาะเช็ดเช็ดเช็ดนะฮะแล้วก็เปิดเพลงดังๆถามว่าเปิดเพื่อ คือให้เสียงอ่ะมันดันน้ำที่ติดอยู่แถวแถวลำโพงอ่ะออกมาฮะ คือเหมือนกับว่าทำให้มันน้ำมันสั่นแล้วก็พุ่งออกมาฮะเข้าใจไหม ก็คือน้ำที่มันติดอยู่ตรงลำโพงให้น้ำมันออกมาอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ตัวของสายชาร์จนี่ก็เคาะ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 เลยนะฮะ แล้วปรากฏว่า ไม่เป็นอะไรฮะ ก็คือเครื่องใช้งานได้ตามปกติแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าสมมุติเอาไปเคลมเอาไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะฮะประกันหน้าก็น่าจะหลุดแหละมั้งนะฮะเนื่องจากว่าน้ำมันก็เข้าตัวเครื่องไปแล้วนะฮะคือมันเข้าลึกขนาดนั้นไหม คือไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญฮะไม่ทราบเหมือนกันนะฮะรู้แต่ว่าตรงรูชาร์จอะน้ำมันเข้าไปฮะแต่พอเคาะเคาะเคาะออกมาแป๊บเดียวก็ออกมาหมดเลยนะฮะจนทุกวันนี้นะก็ยังชาร์จแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะ โอเคนะฮะจบในส่วนของการกันน้ำกันฝุ่นไปนะฮะ มีอีกสิ่งหนึ่งนะที่น่าเอาไปขิงเพื่อนมากๆเลยนะฮะก็คือการที่ iPhone SE 2020 เนี่ยนะฮะรองรับ Wi-Fi 6 นะฮะหรือ Wi-Fi 6 ที่เราคุ้นหูกันเนี่ย คือทุกวันนี้นะฮะส่วนใหญ่ตามหลายๆเครื่องมือถืออะไรอย่างนี้นะฮะจะใช้ Wi-Fi 5 ฮะแต่วันนี้เป็น Wi-Fi 6 ฮะซึ่งรองรับความเร็วเน็ตนะฮะสูงสุดอยู่ที่ 1.2 กิกะบิตเลยนะฮะก็เลยนะฮะลองทดสอบกับเน็ตบ้านตัวเองดูนะฮะปรากฏว่าฮะอุปกรณ์ที่มันใช้ Wi-Fi 5 กับ Wi-Fi 6 ก็ iPhone SE 2020 ของเราเนี่ยนะฮะ ปรากฏฮะว่า iPhone SE 2020 นะฮะได้คะแนนที่สูงกว่า iPhone ที่ใช้ Wi-Fi 5 อีกนะฮะ คือเรียกได้ว่าแค่เลขเปลี่ยนความเร็วก็เปลี่ยนขนาดนั้นเลยก็ว่าได้นะฮะคือมันเปลี่ยนจริงๆนะฮะ มันห่างกันเยอะเลยนะฮะไม่ใช่ว่าแบบ1เมก2เมกนะฮะไม่ใช่10เมกอะไรอย่างงี้นะก็ห่างกันก็หลายอยู่เหมือนกันนะฮะ10กว่าเมกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ10 20อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเอาไปขิงเพื่อนจริงๆนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นทำงานนะฮะเราแบบต้องใช้2ซิมซิมนึงเอาไว้ใช้คุยงานอีกซิมนึงเอาไว้ส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะฮะก็แนะนำเลยนะครับเพราะว่า iPhone SE 2020 เนี่ยมี eSIM แล้วฮะ eSIM นะฮะก็รองรับทั้ง 3 ค่ายหลักในปัจจุบันนี้เลยนะฮะนั่นก็คือ dtac TrueMove แล้วก็ AIS ฮะก็คือ 3 ค่ายนี้นะฮะสามารถที่จะทำ eSIM ได้ก็คือคุณผู้ชมก็จะมีหลายซิมคือสูงสุดนะฮะมี 6 ซิมอยู่ในเครื่องได้เลยทีเดียวนะฮะคือเรียกได้ว่าโอ้โหใช้งานกันเมามันกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ในส่วนของ ค่ายฟินโมบายที่ปัจจุบันนี้นะฮะข้าพเจ้าใช้อยู่เนี่ยนะก็ นะขอฝากถึงคุณฟินโมบายได้ไหมฮะว่าให้ช่วยทำ eSIM มาสำหรับ iPhone ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะคือเนื่องจากว่าฟินโมบายเนี่ยไม่มีหน้าร้านฮะเราต้องก็รู้กันอยู่นะฮะ แล้วนะฮะไม่สามารถที่จะทำ eSIM ได้นั่นเองคือเคยสอบถามไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้คำตอบมาว่าไม่สามารถทำ eSIM ได้นะปัจจุบันนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเสียสำหรับใครที่ใช้ฟินโมบายอยู่นะฮะก็ฝากถึงคุณฟินโมบายด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราขอสรุปปิดท้ายกันเลยนะฮะว่าดีหรือไม่ดีมันคุ้มไหมกับปี 2021 นี้นะฮะหรือก็กำลังจะขึ้นปี 2022 แล้วนะฮะเนื่องจากว่าคลิปมันก็ลงช่วงหลังครึ่งปีนี้ไปแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะคือ iPhone SE 2020 เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าเหมาะกับยุคโควิดมากๆเลยนะฮะเนื่องจากว่า iPhone ปัจจุบันนี้นะฮะก็จะกลายเป็น Face ID หมดเลยนะฮะแล้วปัจจุบันนี้ฮะโควิด -19 ก็ยังระบาดอยู่ฮะเราก็ต้องใส่หน้ากากถูกไหม แล้วนะฮะเวลาเราจะสแกนหน้าทีนะฮะเราก็ต้องเปิดหน้ากากมันก็เสี่ยงอีกแล้วถ้าสมมุติเราไม่เปิดหน้ากากเราจะกดรหัสมันก็เสี่ยงคนเห็นรหัสเราอีกนะฮะแล้วล่าสุดก็เห็นได้ยินมาว่าใช้ Apple Watch ปลดล็อกได้มันก็เปลืองเงินเราอีกแต่อาจจะไม่เปลืองสำหรับคนที่มี Ecosystem อยู่แล้วนะฮะมันก็เปลืองเงินสำหรับคนที่ไม่มี Apple Watch ฮะดังนั้นแล้ว iPhone SE 2020 เนี่ยเป็น solution ทางออกที่ดีมากๆเลยเนื่องจากว่าเป็นการสแกนนิ้วฮะก็คือไม่ต้องเปิดหน้ากากนะก็เอานิ้วแตะก็เข้าได้เลยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่ค่อนข้างที่จะมือใหญ่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะเป็นผู้สูงวัยอะไรอย่างนี้ต้องใช้จอใหญ่ๆนะฮะเครื่องนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะเนื่องจากขนาดหน้าจอมันแค่ 4.7 นิ้วเองนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าดีอยู่นะมันก็ต้องแลกกันนะแล้วก็ส่วนถ้าถามว่าซื้อตอนนี้ไปแล้วใช้แล้วคุ้มไหมบอกเลยนะฮะว่าคุ้มแน่นอนนะฮะเนื่องจากว่า iPhone SE 2020 เนี่ยนะฮะใช้ชิป A13 ฮะซึ่งเคยเป็นชิปที่แรงที่สุดในโลกเมื่อปีที่แล้วฮะดังนั้นแล้วนะฮะอยู่ไปได้อีกยาวๆแน่นอนนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะฮะถึงแม้จะเป็นปี 21 ก็ตามนะฮะ แต่ว่าเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะฮะอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะก็อยู่ในระดับ 720p นะฮะคุณผู้ชมไม่สามารถดูแบบ Full HD ได้ถ้าใครที่ไม่ได้ติดปัญหาเรื่องนี้นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะฮะก็บอกเลยนะฮะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 เท่านั้นเองนะฮะไม่ได้แพงเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับรุ่นพี่นะฮะก็ราคาต่างกันเกือบหมื่นเลยทีเดียวนะฮะคือรุ่นพี่มันก็ราคาประมาณ 25,000 ฮะคุณผู้ชม 26,000 เงี้ยนะก็หมื่นกว่าเลยทีเดียวนะฮะก็ถ้าเทียบกับตัวท็อปในปัจจุบันนี้นะฮะเรียกได้ว่า iPhone SE เนี่ยเข้าถึงง่ายที่สุดแล้วนะฮะถ้าคุณผู้ชมเปรียบเทียบกับ iPhone XR นะฮะ iPhone XR เนี่ยก็ราคาเริ่มต้นประมาณ 20,000 ฮะแต่ว่า iPhone SE เนี่ยเริ่มต้นที่ 15,000 ฮะต่างกัน 5,000 เลยนะครับคุณผู้ชมแถมยังได้ฟีเจอร์ที่ใหม่กว่าชิปที่แรงกว่านะฮะ เรียกได้ว่าถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องจอเล็กแล้วก็ความละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่จริงๆแล้วถ้าดูด้วยตาเปล่าก็ถือว่าชัดนะฮะถ้าใครไม่ติดปัญหาเรื่องพันนี้นะก็แนะนำเลยนะฮะ iPhone SE 2020 นะฮะคุ้มแน่นอนฮะแล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือเรื่องของความจุ iPhone เนี่ยนะฮะแนะนำให้ 128 กิกขึ้นไปนะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะฮะ 64 กิกเนี่ยนะฮะไม่พอแบบไม่พอไม่พอไม่พอเลยนะฮะเนื่องจากว่านอกจากว่าจะใช้ iCloud อะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าลงแอปเยอะๆยังไงก็ไม่พอฮะเล่นเกมเนี่ยไม่พอแน่นอนนะฮะ64 กิกมันน้อยไป เดี๋ยวนี้มันต้อง 128 กิกขึ้นไปนะฮะถ้าแนะนำนะฮะก็ควรที่จะ 128 กิกขึ้นไปจริงๆนะฮะแล้วก็การที่ซื้อมาในช่วงนี้นะฮะบอกเลยว่า ต้องไปซื้อหัวชาร์จเพิ่ม หูฟังเพิ่ม ถ้าใครที่เพิ่งย้าย iPhone มาใหม่ๆนะ ต้องไปซื้อ 2 อย่างนี้เพิ่มฮะ เนื่องจากว่าในตัวของกล่องเนี่ยนะให้มาแค่ USB-C to Lightning แล้วก็ตัดสติกเกอร์เหลือแค่ ดวง เหลือแค่อันเดียวเท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ถ้าแลกกับ ตัวประสิทธิภาพที่คุ้มค่าในเครื่องที่เล็กนิดเดียวนะฮะ อันนี้ก็ต้องแลกกันนิดนึงนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะติดตามคลิปที่เราไปเที่ยวด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลงเร็วๆนี้นั่นเองนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูนะครับปรากฏว่าฮะอุปกรณ์ที่มันใช้ Wi-Fi 5 กับ Wi-Fi 6 ก็คือ iPhone SE 2020 ของเราเนี่ยนะฮะ ปรากฏฮะว่า iPhone SE 2020 เนี่ยได้คะแนนที่สูง